สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทั้งช่องเสี่ยบี้ครับ มาฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ย มาฮอดจอดถึงแล้วครับ กับบรรยากาศสนามอยู่หน้าโรงกลั่นนะครับ มาบตาพุดครับพี่น้องครับ นี่ครับ เริ่มตั้งเวทีแล้วพี่น้องครับ กับบรรยากาศ แดดฮ้อนๆ พุ้นนะ วันนี้ยืนยันจากผู้จัดนะครับ ทำการแสดง 100% นะครับ มื้อนี้ครับ โอ้ แดดฮ้อนอีหลี เดี๋ยวสิพาย่างไปชมเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ไป นี่ครับ บรรยากาศสดๆ เลยพี่น้องครับ ณ เวลานี้ครับ สิเข้าบ่าย 3 นะครับ บ่าย 2 ครึ่งกว่าๆ พู้น ทางพู้นรถบัส รถครัว รถคอสตูม จอด เตรียมตัวกันแล้วครับ ทางนี้ก็ทีมงาน PSD ครับ เริ่มสิแล้วแล้วตัวนี้ ขึ้นฉากหลังแล้วครับ โอ้ ได้หยัง โอ้ย มาซิมเบิ่งแหน่ ผลไม้คุณแม่นบ่
แม่น
เออ กินตัวมันสิได้ดวงดีตัว นี่ครับ ผลไม้ไหว้พระ
ออกอาการแล้วแหละ
เจ้ ใกล้แล้วครับ
ได้ครึ่งเดียว
โอ้ สิแล้วแล้วครับ เป็นหยังจังหันตั้งเวทีไปทางพี้บ่ครับ บ่หันไปทางพุ้นให้มันได้หลายๆ เพราะว่าหันทางพี้ลมทะเลครับ มันพัดมานี่ครับ มันพัดมานี่ ถ้าปะทะกันกับฉาก ถ้าปะทะกับฉากย้านพังครับ ลมแฮงครับอยู่นี่ครับ ลมทะเล นี่ครับ ตั้งก็ตั้งอยู่ลานปูนเลย โอ้ พี่ บ่หลับบ่นอน เป็นไง
คงที่ครับ
คงที่และคงทน
แย่งซะ
เออ
มา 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 มา
แดดครับพี่น้องครับ โอ้ย เอิ้นเอา เอิ้นเอา บรรยากาศตั้งเวทีครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เพราะว่าเสี่ยบี้เพิ่งมาฮอดครับพี่น้องครับ เพิ่งมาถึงเลย โอ้ ตั้งฮ้านเลย ขายหยังนี่ เอ้า มาหา ขายหยังนี่ ฮะ
ขายไก่ย่างข้าวเหนียวยามมื้อเช้า
โอ้
อันนี้เบิดแล้วล่ะ
เบิดล่ะ
ขายไก่ย่าง
ครับ สถานที่พี่น้อง มาเด้อมื้อแลงครับ เลิกตี 3 ตี 3 อย่างต่ำ โอ้ย อยากกินชาเขียวเว้ย
พ่อเลยต้องเลี้ยงหนู
อยากกินชาเขียวเว้ย ลูกสาวพ่อ โผล่หน้าโผล่ตามาแน่ เฮ้ย ตั้งแต่ดัดฟันอยู่เลย มันเป็นผู้งามเนาะ
ธรรมดาเนาะ พ่อกินข้าวไปจ้า
กินแล้วจ้า หนูกินยัง
ย่างมาตรงปั่นผ้า ไปปั่นอบแห้งมา
เด้
แม่นค่ะ ฮ้อนแดด จะไปหากินข้าวนอนแล้ว
ไป
พักผ่อนก่อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาลุยงานต่อจ้า
บัดนี้ เอ้า ลงหลักปักฐานกางเต็นท์ให้แล้วเบิดแล้วบ่
เอาลงมากางไว้ แต่ว่าบ่ทันได้แอ้ม ย้าน
ฝน
ย้านมันลมมันฝน แม่น แต่ว่ามื้อนี้ปลอดฝนค่ะพี่น้อง เพราะว่าปักตะไคร้แล้ว
ครับ เบิ่งแต่แดดเป็นหยัง
เพราะมื้อวานนี่เป็นนำหนูนี่แหละ บ่ปักตะไคร้มันก็เลยตก
แม่นบ่
แม่น
เออ ฝากไปปักเลย
ไม่มีหยังให้กินเลย กินอยู่
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มื้อแลงครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็ยังมีไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่เด้อ มื้อแลงนี่ ยังคงมีไลฟ์สดกลุ่มปิดอยู่ครับ เสร็จจากนี้ก็มื้ออื่นพ้อกันเด้อพี่น้องทางนวนครครับ พี่น้องทางนวนครก็เตรียมพ้อได้เลยกับพระเอกผู้รูปหล่อ แบงค์เสียเสีย แบงค์เสียเสีย
ตอนนี้จะเสิร์ฟแล้ว
ฮะ
ตอนนี้จะเสิร์ฟแล้ว
นอนไปน่ะ แบงค์เสียเสีย โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้อง แดด
ฮ้อนอยู่สิ นี่แดดลง
โอ้ แดดของแท้แล้ว นี่นะครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับ มาเด้อ มาเด้อ มาให้กำลังใจหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ค่ำคืนนี้ครับ มาฟังเครื่องเสียงมือซาวด์พระเอกแบงค์ครับ สิซาวด์เสียงให้ฟัง เสียเสียเสีย ได้ข่าวเมื่อคืนผู้ใดลักไมค์สองอัน ฮะ โอ้ ไมค์เสียครับมื้อคืนครับ
จังใดก็หารนะครับ
ฮะ
บ่แพ้กว่าครับถือต้องกับหางครับ
ไมค์เสียครับสองอันครับมื้อคืนครับ
สองตัวกับ19,000แล้วครับหารเบิดวงแล้วครับ
<laughs>
บ่ได้ใส่ได้ก็หารนะครับ โอ้ยปืนสอง
ตั้งเวทีกันตั้งเวทีแล้ววะนี่
ย่างไปเล่นงานโหนก่อนบัดนี้
เมื่อมีค่าต้อนรับเขาลักเอาไม้ไป
เอาโหนพุ่นล่ะครับ จอดรถอยู่ใต้ร่มไม้ได้ที่ได้การอีหลี จอดอยู่ในใต้ร่มไม้ครับ เอาโหน ว่าไงล่ะโหน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
จะไปถ่ายคลิปใช่ไหม
ว่าจะไปถ่ายคลิปนี่แหละ
เออ ถ่าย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 อัปเดตให้พี่น้อง
ยังไม่ได้สัก
แฟนคลับ FC เบิ่งแหน่โอ้เพิ่นได้เสื้ออั่งเปามาใส่ตัวนี้
คลิปเลยวันนี้ เสือเจ้าก็อยู่ งาน
อาโหนว้ายเครื่องยนต์มีสองกระปุกบ่
อืม นี่อย่างเครื่องยนต์มีสองกระปุก
เด้แรงบ่แรงก็อยู่ในอันนี้แหล้ว เครื่องยนต์สองกระปุก
เติมแล้วเติมแล้ว
เติมน้ำมันน้ำมันเครื่อง
จริงมันบ่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องจักเทื่อ มีแต่เติมเอาไม่ได้ถ่ายสักที ว่าจะถ่ายอยู่นะมีเวลาก่อนค่อยจะถ่าย
ก็ถ่ายเลยเนี่ยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเลยถ่าย เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายสิ
ถ่ายคนละถ่าย คนละถ่าย
เอ้าก็ถ่ายเหมือนกัน
เสียบี
โอ้ยมื้ออื่นพบพ้อพระเอกอาโหนคือเก่าครับ อยู่นวนครเด้อตลาดนวมิตรคลองหลวง
อื่นนะ
มื้ออื่นมื้ออื่นแล่นเข้ากรุงเทพแล้วมื้อฮื้อก็แล่นกลับมาใหม่ปลวกแดง
อืม ดีแล้วดีแล้ว
<laughs>
ดีแล่นกลับมาใหม่อีก
แล่นกลับมาใหม่ครับ
ปลวกแดง
ครับ 5 6มื้อวันที่เท่าใดมื้อวันที่6 7ปลวกแดง8ลานปลาเกือบ่พัทยา ครับ
วันที่7
มาให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เอาบรรยากาศช่วงตั้งเวทีก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ